สวัสดีครับข่าวดีสำหรับคนที่ต้องการหาที่ดินนะครับขนาดแปลงสัก100 ตารางวานะครับวันนี้ผมจะพาไปดูนะครับแปลงที่ดินที่เขาพระนะครับก็เป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับที่อยู่ในเขตตัวเมืองนะครับห่างไม่ไกลจากตัวเมืองใช้เวลาเพียงแค่5 นาทีก็ถึงตัวเมืองแล้วนะครับแมคโครโลตัสใกล้นิดเดียวนะครับแล้วแปลงนี้ก็อยู่ในเขตของเทศบาลเมืองอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับอยู่ในตำบลเขาพระด้านหน้าที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีตกว้าง8 เมตรยาวมานี่เลยนะครับเสร็จแล้วก็ ผ่านทุ่งนาคาเฟ่เห็นวิวเขาแบบนี้นะครับนี่นะครับอยู่ตรงนี้จะเป็นเขาพระนะครับที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นเขาฝาละมีเราก็จะเห็นเขาบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับผมพาไปดูในแปลงนะครับแปลงก็จะอยู่ช่วงด้านหลังนะครับนี่นะครับก็จากถนนคอนกรีตเข้ามาในโครงการนะครับแปลงนี้นะครับก็จะเป็นแปลงที่ มีขนาดอยู่ที่100 ตารางวาครับก็จะเป็นแปลงที่3 4 5ครับก็ได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับใครที่ต้องการอยากได้ที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับไว้สำหรับสร้างบ้านในอนาคตนะครับแล้วก็ อยากจะผ่อนไว้ วางแผนเกษียณอีกสัก 4-5 ปีจะมาสร้างบ้านไว้อะไรเงี้ยฮะผมพามาดูแปลงนี้เลยนะครับแล้วข้อดีของเราอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าลูกค้าทำสัญญาเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าสามารถใช้พื้นที่ได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับแปลงข้างเคียงนี่เป็นยังไงครับนี่มีลูกค้าเริ่มเข้ามาสร้างบ้านแล้วนะครับนี่ครับที่ผมพูดถึงก็คือแปลงนี้ครับ B3 มี B3 B4 B5 นะครับพื้นที่ขนาด100กับ2ตารางวานะครับก็พูดง่ายๆประมาณ100ตารางวานะครับแปลงนี้นะครับหน้ากว้างอยู่ที่15 เมตร จากธงสีเหลืองด้านนี้นะครับมาถึงนี่หน้ากว้าง15 เมตรนะครับแล้วก็ลึกลงไปด้านหลังใน25 เมตรเป็นพื้นที่ขนาด100กับ2ตารางวาก็ด้านหน้าถนนก็จะเป็นนี้นะครับเป็นถนนสาธารณะกว้าง6 เมตรไฟฟ้าประปามีพร้อมนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับที่นี่อยู่ใกล้ตัวเมืองวิวเขาบรรยากาศดีเราที่เราเห็นตรงนี้ก็เป็นวิวเขาแล้วนะครับนี่นะครับเป็นแปลงที่ดินที่ปรับถมไว้แล้วนะครับใครที่กำลังมองหาที่ดินสักขนาด100ตารางวานะครับได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับที่นี่ผ่อนได้นะครับก็สามารถผ่อนเสร็จปุ๊บก็สามารถใช้พื้นที่ได้เลยนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็มีลูกค้านะครับที่เข้ามาใช้พื้นที่แล้วนะครับปลูกสร้างบ้านใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่นะครับนี่ช่างกำลังลุยกันอยู่เลยนะครับนี่เป็นแปลง B3 นะครับแปลงพื้นที่ขนาด100ตารางวาราคาก็ไม่แพงครับที่นี่ราคาถูกมากแล้วก็ที่สำคัญเป็นที่ดินที่พร้อมใช้นะครับแล้วผมพาไปดูเพิ่มอีกแปลงหนึ่งก็เป็นแปลง B4 นะครับนี่เป็นแปลง B4 นะครับ B4 นะครับเริ่มจากนี่เลยครับธงสีเหลืองด้านนี้นะครับยาวไปถึง ด้านท้ายแปลงหน้ากว้างอยู่ที่15 เมตรแล้วก็ลึกลงไปด้านหลัง25 เมตรนะครับอยู่ติดกับบ้านสวนรีสอร์ทนะครับเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็น Habit Resort นี่นะครับบรรยากาศรีสอร์ทสวยๆสบายๆแบบนี้นะครับที่นี่เหมาะน่าจะทำจริงๆนะครับเป็นบ้านพักตากอากาศเป็นบ้านสวนรีสอร์ทนะครับนี่นะครับแล้วก็ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวนะครับใครที่อยากจะไปเขื่อนขุนด่านปราการชลน้ำตกสาริกาขับไปทางด้านนี้นะครับเป็นทางเลี่ยงนะครับก็ไปถึงได้แล้วนะครับแป๊บเดียวครับนี่นะครับแปลงนี้ก็เป็นแปลง B4 เป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ B4 พื้นที่ขนาด102ตารางวา ครับอย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาที่ดินนะครับรีบมาดูพื้นที่ด่วนได้เลยนะครับโทรหาเอกได้ครับ088ครับ145 1155ครับที่นี่ที่ดินสวยราคาถูกเงินสดเงินผ่อนโทรมาคุยกันได้ครับสวัสดีครับ